ด่วนฝนชุดแรก 6-10 สิงหาคม ชุดที่ 2 แรงกว่า เตรียมรับน้ำได้เลย ช่วง 11-18 สิงหาคมนี้ ทุกภาคฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลูกลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ 5 สิงหาคมในช่วงเย็น แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของพื้นที่ที่ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 6 จนถึง 10 สิงหาคม แต่ปริมาณการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นบ้าง กว่าในช่วง 1-7 วันที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ยังคงไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับ คาดว่าในช่วงนี้ หลังจากนั้นนะครับ 11 สิงหาคม จนถึง 19 สิงหาคม ฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ และคาดการณ์ว่าชุดหลังนะครับ คือชุดตั้งแต่ 11 จนถึง 19 สิงหาคม เป็นชุดที่น่าจับตา ในด้านของแนวร่องมรสุมจะค่อยๆ ขยับลงมา ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนอีกครั้ง และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะแรงขึ้น และลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสที่จะก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ต่อไปนะครับ จะสามารถก่อตัวและพัฒนาตัวได้หรือไม่ ก็ต้องมารอติดตามชมในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ระยะเวลายังอีกยาวนาน ที่จะมีโอกาสก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำดังนั้นก็ให้ติดตามชมกันไปก่อนนะครับ ส่วนในวันนี้ 5 สิงหาคมฝนก็ยังคงน้อยอยู่นะครับ ลักษณะของฝนน้อยความชื้นน้อย ดังนั้นจึงมีอากาศร้อนเพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากอากาศร้อนแล้วนะครับ ความแห้งแล้งก็ยังคงมาเยือนในหลายพื้นที่ของประเทศไทยในช่วงนี้ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ได้อ่อนกำลังลง ในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลง ในด้านของแนวร่องมรสุมก็อยู่ฝั่งบนนะครับ ประเทศเมียนมาทางตอนบน และหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน รวมถึงอ่าวตังเกีย ดังนั้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ฝนจึงน้อยในช่วงนี้นะครับ แต่ก็มีสัญญาณที่ดีว่าในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 6 สิงหาคม จนถึง 10 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นไม่ทุกพื้นที่นะครับ ก็ยังคงตกเป็นบางกระจุก ตกเป็นบางจุดบางพื้นที่อยู่ ฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น อากาศร้อนในช่วง 1-7 วันที่ผ่านมา ในด้านของฝนที่เข้ามาชุดแรก ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรง ที่จะมาพร้อมกับการยกตัวของสภาพอากาศ การยกตัวที่เร็วและแรงในบางพื้นที่ ก็อาจจะทำให้เกิดลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นกันนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวัง ดังนั้นนะครับ พื้นที่ที่อาจจะมีฝนเข้ามาก่อนในวันนี้ในบางพื้นที่ 18 นาฬิกานะครับแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อน ปัว 1.8 มิลลิเมตร เทศบาลเมืองน่าน 5 บ้านโอย 4.3 บ้านสวน 2.4 อุตรดิตถ์ 3.3 เชียงคาน 4 น้ำสม 1.6 เวียงจันทน์ 1.1 บ้านดงสวรรค์ 2.1 สกลนคร 2 ท่าแขก 4.2 บ้านท่า 5 กุชินาราย 7.3 กาฬสินธุ์ 5.3 มุกดาหาร 3 ร้อยเอ็ด 1.6 ยโสธร 1.1 ศิลาลาด 1.8 อำนาจเจริญ 1 บ้านไผ่ 1.5 บัวใหญ่ 1.4 บ้านโลทู 4.2 ปานาเรส 2.6 ปัตตานี 1.2 นราธิวาส 2.5 ลือเสาะ 1.2 21 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่กำแพงเพชร 4.2 บ้านคงวิไล 1.3 พิจิตร 2.2 พิษณุโลก 1.6 นครไทย 2 น้ำโสม 4 เวียงจันทน์ 3.3 สร้างคอม 2.6 อุดรธานี 1 บ้านท่า 2.5 บ้านนาคำ 4.5 บ้านดงสวรรค์ 1.8 บ้านไผ่ 2.4 ร้อยเอ็ด 2.7 พยัคฆภูมิพิสัย 2 ยโสธร 1.6 เที่ยงคืน 6 สิงหาคม ก็ยังคงมีตกนะครับที่พรเจริญ 3.7 พิษณุโลก 2.6 พิจิตร 2.7 นครไทย 1.8 และปัว 3 ในช่วงนี้ ฝนตกจริงนะครับ แต่ตกปริมาณของฝนยังคงถือว่าน้อยอยู่นะครับ ฝนที่ตกโดยส่วนใหญ่ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางจุดบางพื้นที่ แต่ก็ยังคงไม่เน้นนะครับ ซึ่งฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น บริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบน ในช่วงนี้นะครับ 6 จนถึง 10 สิงหาคม และจะเพิ่มขึ้นอีกในทุกภาค 11 จนถึง 19 สิงหาคม ลุ้นฝนไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงรอฝน รอน้ำในการทำเกษตรกรรมโดยเฉพาะการหว่านปุ๋ยต้นข้าว ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ให้ได้รับฝนโดยเร็ว เพื่อจะได้ช่วยคลายความแห้งแล้ง ความร้อนลงไปได้บ้างในช่วงนี้นะครับ ในช่วงที่ฝนน้อยแบบนี้นะครับ ในด้านของฝนที่เข้ามาก็สร้างความเสียหาย ไม่เป็นบริเวณกว้างนะครับ เป็นบริเวณแคบๆ ก็ไม่ต่างจากพายุฤดูร้อน ต่างกันนิดหน่อยในช่วงนี้เป็นฤดูฝน ความชื้นก็มีเพิ่มมากขึ้น แต่บางพื้นที่ความชื้นยังน้อยอยู่ ดังนั้นฝนที่เข้ามาในแต่ละช่วงก็สร้างความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ 3 สิงหาคม 14:40 น.เกิดเหตุสาธารณภัยวาตภัยเกิดขึ้น เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มในบริเวณพื้นที่ตำบลบักได หมู่ที่ 1 บริเวณบ้านหนองแวง หมู่ที่ 15 ตำบลบักได ได้เกิดความเสียหายกับบ้านเรือนประชาชน เกิดวาตภัย พายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่มบ้านเรือนของชาวบ้าน 7 หลังคาเรือน ในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก ประสานอบต.บักใดดำเนินการสำรวจความเสียหาย และพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบต่อไปนะครับ นอกจากความเดือดร้อนจากเหตุประทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว ยังเกิดความเสียหายกับในด้านของสาธารณภัย วาตภัยลมกระโชกแรงเกิดขึ้นจากพายุฝนฟ้าคะนอง เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ในพื้นที่แนวชายแดนในช่วงนี้นะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 5-6 สิงหาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากจังหวัดระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-34 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ